สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับรวมถึงท่านสมาชิกครอบครัวนะครับในชมรมนะครับทุกท่านเลยนะครับ2วันติดเข้าให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องนะครับที่ให้ไปนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านศึกพรีเมียร์ดัตนะครับเป็นทางด้านฮีโรวีนครับพบทางด้านวิลเลียมทเวลนะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านฮีโรวีนครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านวิลเลียมทเวลครับไปที่3-1ครับเข้าเป้ากันไปครับ2วันติดต่อเนื่องแล้วครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้ตัวเพิ่มเติมครับมากกว่านี้นะครับก็ไปเยี่ยมชมได้ครับที่ทางด้านนะครับครอบครัวครับใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้านะครับวันนี้ครับเจอกันครับเป็นวันเสาร์ครับที่ 5 ของเดือนเมษายนนะครับวันนี้โปรแกรมเนี่ยโอ้โหหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ1คู่1สนามครับที่เข้าตาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็คัดมานะครับเป็นตัวพรีวิวสำหรับตัวหน้าช่องในค่ำคืนนี้เลยนะครับวันนี้เราก็ไปกันที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับเป็นโซนท้ายตารางนะครับมาเจอกันครับหมาขาวอิปสวิชทาวน์ครับทีมอันดับ 18 ของตารางครับแข่ง 30 แมตช์นะครับมีอยู่ 20 แต้มนะครับเปิดสนามบอร์ดแมนโรสนะครับพบการมาเยือนของทางด้านหมาป่าวูฟแฮมตันครับทีมอันดับ 17 ของตารางครับแข่ง 30 นัดนะครับมีอยู่ 29 แต้มนะครับลงเตะในเวลา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับผลงานการเจอกันครับของทั้ง 2 ทีมครับต้องย้อนไปในครึ่งฤดูกาลครับเล่นในบ้านของท่านวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านครับแพ้กับท่านอิปสวิชทาวน์ครับไปที่1-2ครับส่วนฟอร์ม 5 นัดนะครับของทั้ง 2 ทีมครับอิปสวิชทาวน์1ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านบอร์ดมันครับไปที่2-1ครับส่วนทางด้านวูฟนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเวสต์แฮมครับไปที่1-0ครับทีนี้เรามาดูเรื่องสภาพทีมความพร้อมนะครับกันนิดหนึ่งครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับของกุนซือคีแลนแมคเคนนานะครับวันนี้ครับสภาพทีมความพร้อมของนักเตะนะครับยังมี list นักเตะนะครับบาดเจ็บเพียบเลยนะครับ6รายด้วยกันนะครับโดยเกมนี้ครับก็จะส่งทางด้านเลียมดีแลบครับออกสตาร์ทยืนทางด้านหน้าเป้าคอยล่าสกอร์ครับโดยเกมในทางก็จะมีทางด้านนาธานโบทเฮนะครับรับบทเป็น playmaker ครับคอยสนับสนุนครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านวูฟแฮมตันนะครับของกุนซือวิตตอร์เปเรล่านะครับสภาพทีมความพร้อมวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานครับเรออนซิโบนะครับเยสันมอสเกอร่านะครับเอนโซกอนซาเลฟครับรวมถึงด้านซาซาคาไลซิกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านมาตูดคุนย่านะครับตัวลุกสำคัญนะครับก็ติดโทษแบนยาวเลยนะครับก็หมดสิทธิ์ใช้งานเลยนะครับมาตูดคุนย่านะครับเกมวันนี้ครับก็จะส่งท่านยอร์เกนสตาร์ลาเซนนะครับออกสตาร์ทยืนทางด้านหน้าเป้านะครับส่วนเกมด้านกลางก็จะใช้งานทางด้านซองนิเนอร์เบลกราดครับกับทางด้านมาเชลมูนิซี่นะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับยิ่งเหลือการแข่งขันครับน้อยลงมาทุกขณะแล้วนะครับซึ่งแมตช์นี้ครับจะเป็นการแข่งขันนัดที่ 31 ของฤดูกาลครับ เจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์นะครับจำเป็นครับต้องเปิดหน้าแรกนะครับเพื่อหวังเก็บ 3 แต้มครับเพื่อให้ลดช่องไฟลงเหลือ 6 แต้มเท่านั้นนะครับในสภาพโดยรวมของทีมนะครับได้เปรียบแค่การเล่นในบ้านครับนักเตะเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนทางวูฟแฮมตันนะครับพวกเขามีแต้มห่างนะครับอยู่ 9 แต้มนะครับขอวันนี้นะครับไม่แพ้นะครับเพื่อเก็บ 1 แต้มนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างออกไปให้ได้นะครับโอกาสอยู่รอดของพวกเขานี่มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับเกมวันนี้ครับจึงให้เลือกเชียร์ทางด้าน วูฟแฮมตันครับทีมเยือนครับโมเมนตัมดูดีกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะครับหลายๆอย่างนะครับดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านครับเชื่อว่าเกมวันนี้ครับวูฟแฮมตันบุกไปจะไม่แพ้อิปสวิชทาวน์ครับโอกาสที่จะเก็บ 1 แต้มหรือ 3 แต้มนี่มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับเลือกเชียร์ทางด้านวูฟแฮมตันทีมเยือนครับก่อนจากกันไปครับเช่นเดิมครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วอย่าลืมครับกลุ่มครอบครัวของเราครับใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้านะครับ